ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเล็กอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชม Honda CR-V นะครับ 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ รถปี 2017 นะครับ เลขไมล์อยู่ 67,000 กิโลนะครับ ลูกค้า ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ดอกเบี้ย 4 ปีเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59% นะครับ ลูกค้า หรือลูกค้าเลือกผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดเลยนะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวเล็กพาไปชมรถรอบๆคันนะครับ ว่าเจ้า CR-V คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมรถรอบๆคันเลยนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว CR-V นะครับ ปี 2017 นะครับ Gen 5 นะครับ ลูกค้า เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้า เป็นเครื่อง 2004 นะครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพามาชมหน้าห้องเครื่องนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 เป็นเครื่อง Earth Dream แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ รองรับถึง E85 นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยครับ Honda CR-V นะครับ ตัว 2.4 นะครับ มาพร้อมขอบ 17 นะครับ คันนี้นะครับ ยางปี 2022 นะครับ ยางปีนี้เลยนะครับ สภาพยางใหม่เลยนะครับ ผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ ลูกค้า สภาพสวยเลย ภายในจะเป็นโทนดำนะครับ ลูกค้า ครับ CR-V โฉมนี้นะครับ รองรับถึง E85 แล้วนะครับ ลูกค้า ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ3แถวนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ ลูกค้า แอร์มีถึงด้านหลังเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพามาชมภายในเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ลูกค้า ครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ มาพร้อมระบบพุชสตาร์ท ถือว่าออปชั่นครบเลยนะครับลูกค้า
พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบเบรกโฮนะครับ Econ Mode นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ มีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้า เวลาถอยหลังจะมีกล้องนะครับ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับ มาพร้อมระบบ cruise control นะครับ ฟังก์ชัน ฝั่งปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์อยู่ 67,238 กิโลนะครับ การันตีเรื่องไมล์แท้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ
ครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มองหารถ7ที่นั่งนะครับเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ เป็น SUV ด้วยนะครับ ลูกค้าครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์จะเป็นเบอร์โทรตามเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับ ลูกค้าครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจสมิธเราด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ